อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ เสียง โอ้มีความข้นนะมีความข้น โอ้ มีทำถึงนะเนี่ย โหเข้มปักเลย มาได้มาแล้วเขาออกมาใหม่นะเป็น Starbucks เป็นกระป๋องอ่ะเป็นกระป๋องเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ไม่ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคือผมไปหามาละหามา 3-4 เซเว่นวันนี้หายากมากมีอยู่สาขาหนึ่งมีพอดีก็เลยจัดมา3อันนี้เป็นแบบไม่มีน้ำตาลอันนี้เป็นแบบมีน้ำตาลส่วนน้ำตาลนะเขาบอกว่ามีประมาณ5กรัมนะตัวที่มีน้ำตาลเนี่ยก็เยอะนะไม่รู้เยอะไหมนี่อ่ะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นเอสเปรสโซ่ ไม่รู้เห็นไหมเป็นช็อตเอสเปรสโซ่แต่เป็นลาเต้ใส่นมนั่นแหละตัวนี้น้ำตาล16กรัม ไปเดี๋ยวไปดูรสชาติกัน จะได้ไหมจะเหมือน Starbucks ที่เรากินเป็นกันเป็นแก้วไหมเดี๋ยวไปดูกันมาเริ่มต้นอันแรกเลยแบบไม่มีน้ำตาลจัดไม่มีน้ำตาลมาก่อนอันนี้ผมกินอยู่แล้วนะส่วนตัวกินเป็น cold brew กับตัวอเมริกาโน่ของ Starbucks อยู่แล้ว มา อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ <coughs> กินหมดนี่จะนอนกี่โมงก่อนเนี่ยเดี๋ยวเอาเริ่มกลิ่นก่อนโอ้กลิ่นเหมือนเลยนะเหมือนที่กินที่ Starbucks เลยนะอเมริกาโน่เลยนะกลิ่นนะ อันนี้แบบไม่ใส่น้ำแข็งไปเลยเพียวๆ ใช่อ่ะกลิ่นใช่เลย อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะอ่ะไป โห ทำถึงอ่ะเนี่ย โหเข้มปักเลยเฮ้ย ไม่รสชาตินุ่มไม่เปรี้ยวไม่ออกเปรี้ยวเลยออกขมเลย ใครชอบแบบขมๆนี่ตัวนี้ ได้ผมว่าได้ตัวนี้ได้เลย Starbucks ปิดแล้วกลางคืนนะแวะซื้อที่เซเว่นได้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ย นี่นะตัวนี้มีน้ำแต่ไม่มีน้ำตาลนะตัวเนี้ยไปลอง49 บาท แจ๋วแจ๋วแจ๋วกลิ่นโคตรดีขออีก หมดนี้ไม่ต้องนอนจริงนะถ้ากินหมดนี้ มาอีกตัวหนึ่งอันนี้เดี๋ยวขอใส่แก้วนี้เลยนะมันเหมือนกันแค่มีน้ำตาลตัวนี้น้ำตาล5กรัมเป็นช็อตเอสเปรสโซ่เหมือนกันเป็นแบบมีน้ำตาลนะ เสียง เหมือนกันกลิ่นเหมือนกันเลยกลิ่นทำมาดีนะเก็บกลิ่นได้ดี ไป เฮ้ย อันนี้หวานมีรสก็คือมีขมแหละไม่ติดเปรี้ยวมีความหวานแทรกขึ้นมาแต่ไม่ได้หวานจี๊ดนะใครที่แบบเริ่มต้นกินกาแฟผมบอกตัวนี้ได้นะตัวที่มีน้ำตาลอร่อยเลยกินง่ายกินง่ายขออีกทีนะ กูไม่ต้องนอนแล้ววันนี้ เฮ้ย คนเริ่มต้นกินกาแฟดำมาตัวนี้เลย 49 บาท คุ้มหอมเหมือน Starbucks เลยเหมือนแก้วเลย ได้เลยได้เลยตัวนี้ มาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น เอสเปรสโซ่ลาเต้นะ เสียงก็แก๊กก็แกรกเสียงสดชื่นอ่ะ มา เฮ้ยเดี๋ยว โทษทีเปลี่ยนแก้ว มา อันนี้เดี๋ยวขอใช้แก้วนี้นะ เดี๋ยวมันไปปนกับตัวนู้น โอ้ มีความข้นนะ มีความข้น เหมือน <laughs> จะบอกว่าเหมือนเบอร์ดี้ก็ไม่ได้ <laughs> มันก็คล้ายๆอยู่นะ ทีนวันนะ เดี๋ยว มีกลิ่นนมขึ้นมาแค่นั้น ขอลองเลย เฮ้ย เฮ้ย อร่อย เฮ้ย อร่อย โห เฮ้ย ลาเต้อร่อย ลื่นเลยพี่ โห ลาเต้กินลื่นเลย กินง่าย ไม่ขม รสชาตินัวๆ หวานนิดๆ มันเลย มันมาเลยอ่ะ โห ใส่น้ำแข็งอร่อยเลยเนี่ย ผมบอกให้ เฮ้ย ตัวนี้ชอบทุกตัวนะ คอสตาร์บัค ผมชอบทุกตัว แต่อันเนี้ยผมไม่เคยกินที่เป็นลาเต้ที่เป็นสตาร์บัคนะ อันนี้บอกก่อน ตัวนี้ไม่เคยกิน แต่ชอบ รู้สึกชอบ ส่วนตัวมีน้ำตาล ผมไม่ชอบ ถามว่าชอบในรสชาติความขม แต่ไม่ได้ชอบในความหวานของมัน ก็ ถ้าเต็ม10ก็8 อันนี้เอาไป9เลย ส่วนนี้10 เหมือนมาก ตัวนี้เหมือนมาก แม่งเหมือนเลย ใช่เลย มีความไหม้ มีความขม มีกลิ่นไหม้อ่ะ กลิ่นแบบกาแฟคั่วนะ ไปหาลองกินกันนะครับ